สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีพับกล่องรหัส BK64W นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะมาจับตรงก้นกล่องแบบนี้นะคะ เริ่มจากตรงก้นกล่องอย่างนี้นะคะ จับ เราจะทำให้ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เกี่ยวกันนะคะ แบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ ก้นกล่องของเรานะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงด้านข้างกล่องนะคะ ด้านข้างกล่องของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีรอยประแบบนี้ให้นะคะ วิธีนะคะ สามารถนำมือนะคะ เข้าไปในกล่องอย่างนี้ก่อน แล้วก็ จับตรงขอบตรงนี้ค่ะ จับจากด้านในนะคะ ตรงรอย ประแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเข้ามานิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ค่อยๆพับตามรอยนะคะ พับให้แน่นนะคะ กดแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ พับสองข้างให้แน่นแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ ก็คือจับจากข้างในนะคะ จับตรง ขอบด้านล่างตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็ดันตรงกลางเข้ามานิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะพับได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ พับตามรอยนะคะ พับแน่นๆนะคะ นี่นะคะ สองข้างก็จะเข้ามาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูตรงฝานะคะ ฝาจะมีรอยพับให้เราสองรอย เราจะเริ่มจากด้านในก่อนก็ได้นะคะ ก็กดลงไปนะคะ ก็กรีดให้แน่นนะคะ ให้แน่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงฝาขอบด้านบนตรงนี้นะคะ พับเหมือนกันค่ะ ให้แน่นนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบนะคะ ก็ใช้วิธีกดตรงกลางแบบนี้นะคะ ตรงรอยที่เรากดไว้ตอนแรกนะคะ แล้วก็ ให้นำฝานะคะ เสียบลงไปที่ช่องนะคะ แบบนี้ ใส่ด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าใส่ด้านนี้แล้วก็ให้จับ ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาทำอีกด้านหนึ่ง มันจะช่วยให้ใส่ได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่พร้อมกันเลยอาจจะใส่ยากนิดนึงนะคะ ค่อยๆกดนะคะ ตรงนี้นะคะจะมี ที่เสียบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรากดลงไปแบบนี้แล้วก็ ค่อยๆขยับกล่องนะคะ เอาให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ เมื่อแน่นเรียบร้อยนะคะ กล่องก็เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ส่วนกล่องรุ่นนี้นะคะ คือกล่องรหัส BK63W นะคะ วิธีการพับนะคะ ก็จะเหมือนกล่อง BK64W ที่เราพับไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือด้านข้างนะคะ เหมือนกันเลย แล้วก็ตรงด้านหลังกล่องนะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะ